เท่าไหร่ครับ
อันนี้70อันนี้40 110 บาทครับ คุณครูแถวบ้านมีมะพร้าวไหม
บ้าน
มีมะพร้าวน้ำหอมไหมครับ
มะพร้าวน้ำหอมไม่มีครับ
สักต้นสองต้นไหม <laughs> ช่วงนี้มะพร้าวแพงต้องสอบถามลูกค้าไปเรื่อยๆครับ มะพร้าวที่ตลาดมันราคามันสูงครับมันมาเอามาขายแล้วมันไม่เหลือ
110ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลูกหนึ่งลูกละ50 บาทเฮียไอ้คุณครูว่าผมจะขายได้ไหม
ตอนนี้มีแต่ของแพงครับน้ำมันก็ขึ้นไปเรื่อยขึ้นไปครับ
ใช่ครับ มันก็ขึ้นไปเรื่อย
แต่แบบ
ถ้าเราไปซื้อ
ข้างล่างอ่ะ ขายไม่ได้ตามนั้นไงครับน้ำมันขึ้นเราก็ต้องใช้น้ำมัน
เออ อืม ครับ
แต่ว่าค่าจ้างค่าอะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ขึ้นตาม
ใช่ครับ
นั้น
ไม่รู้ใครเป็นคนทำตลาดมะพร้าวก็ได้ ราคาขึ้นทุกวันเลยครับวันละ3 บาท5 บาทอุ้ย เบรกไม่หยุดไม่หย่อนเลยตอนนี้
โอ้ ยุคนี้มีแต่ของแพงครับ
ขึ้นเอาขึ้นเอา
แล้วเขาว่าอะไรนะเห็นตารางไว้ว่าค่าแรงขั้นต่ำของแต่ละจังหวัดเห็นประกาศอยู่ยังไม่ทันอะไรของขึ้นหมดแล้วครับ
ยังไม่ กำหนดเลยไม่ใช่เหรอแต่ว่าของขึ้นมาหมดแล้ว
ใช่ครับ
ของขึ้นแพงอ้าวทุกอย่างก็แพง
ค่าไฟก็ขึ้นครับ
เออ <laughs> ตายตายตาย พ่อค้าแม่ขายถ้าไม่มีถ้าของมันแพงเกินไปเราลงทุนเยอะ มันไม่เหลือมันก็ไม่น่าไปต่อได้ครับมันไปต่อยาก
ยังเขาไม่มองว่าจะเพิ่มค่าแรงผมว่าไปลดค่าครองชีพดีกว่า
ใช่ครับไม่ต้องเพิ่มลดลงลดของลงให้ถูก
ใช่อย่างน้ำมัน
เอาค่าครองชีพเท่าเดิมแต่ว่าลดของลงมันจะ smooth กันเองมัน
ครับน้ำมันก็คนต้องใช้เดินทาง